นายไพฑูรย์ จารุสารผู้อำนวยการโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีนำคณะผู้บริหารและครูโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยในโอกาสนี้คณะครูที่จะเกษียณอายุราชการวันที่ 1 ตุลาคม 2566 เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาและรับพระราชทานเข็มที่ระลึก นายวิวัฒน์ชู
นายไพฑูรย์จารุสารผู้อำนวยการโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีนำคณะผู้บริหารและครูโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ในโอกาสนี้คณะครูที่จะเกษียณอายุราชการวันที่ 1 ตุลาคม 2566 เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาและรับพระราชทานเข็มที่ระลึก
นายไพฑูรย์จารุสารผู้อำนวยการโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีนำคณะผู้บริหารและครูโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ในโอกาสนี้คณะครูที่จะเกษียณอายุราชการในวันที่ 1 ตุลาคม 2566 เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลาและรับพระราชทานเข็มที่ระลึก